ถ้าคุณหาสิ่งนี้เจอ จูนสิ่งนี้เจอชีวิตของคุณโคตรจะมีความสุข เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเงินไม่ใช่แรงจูงใจของทุกคนนะครับแล้ว ผมมั่นใจเลยว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้คิดอย่างเดียวว่าเฮ้ยฉันจะต้องหาเงินเยอะๆหาเงินเยอะๆนะครับสำคัญก็คือว่าคุณเนี่ยต้องเข้าใจแรงจูงใจของตัวเองแล้วก็ผมเนี่ยเข้าใจแรงจูงใจของตัวเองผมรู้เสมอว่าผมมีเป้าหมายแต่ละอย่างผมทำมันไปเพื่อทำอะไรนะครับนี่ก็คือเคล็ดลับอันหนึ่งของชีวิตนะครับซึ่งถ้าคุณเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า The Power of Why WHY นะครับคือทำไมนั่นเองพลังของการรู้ว่าทำไมจริงๆแล้วถ้าคุณรู้สิ่งนี้ว่าเฮ้ยฉันเกิดมาเพื่ออะไรฉันทำสิ่งต่างๆไปเนี่ยทุกๆวันทำไปเพื่ออะไรอย่างยกตัวอย่างสิ่งที่ผมเอามาสอนพวกคุณสิ่งที่ผมทำคอร์สต่างๆขึ้นมาหรือว่าทำคลิปต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยผมไม่ได้ทำเพื่อต้องการหาเงินแล้วนะจริงๆแล้วตัวผมเองเนี่ยมีเงินพอที่จะใช้ตลอดชีวิตเหลือเฟือไม่จำเป็นต้องทำงานแล้วก็ได้แต่คุณลองคิดดูเดี๋ยวถ้ามนุษย์มันไม่ทำงานถ้าเกิดตื่นขึ้นมาแล้วไม่มีอะไรทำสมองก็จะฝ่อมันจะเริ่มเบื่อผมบอกตรงๆทุกคนเป็นอย่างนี้หมดไม่ว่าจะเป็นคนที่เกษียณแล้วแล้วเขาคิดว่าเฮ้ยฉันเกษียณแล้วฉันไม่ต้องทำงานแล้วเย่สบายใจคุณอย่าไปคิดนะว่าคุณรอวันนั้นแล้วนะคุณจะโอเคกับชีวิตนะคุณก็จะไม่โอเคเหมือนกันเพราะว่าสักพักหนึ่งคุณก็จะเบื่อเพราะฉะนั้นคุณต้องเริ่มวันนี้เลยว่าฉันทำสิ่งที่ฉันทำไปทุกๆวันเนี่ยเพื่ออะไรมันต้องเป็นอะไรที่เหนือเงินถ้าคุณได้แค่เงิน จากการทำงานของคุณผมบอกได้เลยคุณได้น้อยเกินไปมันจะต้องได้เกินเงินมันจะต้องมีเงินแล้วก็ความภูมิใจได้คุณค่าสร้างคุณค่าให้ผู้อื่นการรู้สึกว่าตัวเองได้มีคุณค่าต่อโลกนี้ต่อสังคมสิ่งที่ฉันทำมันมีความหมายคุณต้องได้ทุกสิ่งเหล่านี้หมดเลยฉะนั้นนะครับผมอยากจะ ให้คุณเนี่ยเริ่มคิดเรื่องนี้ว่าทำไมคุณสังเกตตอนเด็กๆเนี่ยเวลาคุณเรียนไปใช่ไหมครู ไม่ค่อยบอกเราหรอกว่าเรียนอะไรแต่ละอย่างเรียนไปทำไมตัวผมเองถามคำถามอย่างนี้ตลอดมาตั้งแต่เด็กนะว่าเฮ้ยฉันเรียนตรีโกณมิติไปทำไมวะฉันเรียนชีววิทยาไปทำไมวะฉันเรียนนี่ไปทำไมวะเรียนคือถ้าครูบอกมาสักหน่อยหนึ่งว่าเรียนไปทำไมนะผมมั่นใจเลยเด็กทั่วประเทศไทยตอนนี้หรือทั่วโลกตอนนี้ เขาจะมีแรงจูงใจในการเรียนมากขึ้นเพราะเขารู้ว่าอ๋อฉันจะเอาไปใช้ยังไง เข้าใจไหมครับเหมือนกันคุณถามตัวเองสิ่งที่คุณทำทุกวันเนี่ยมันมีความหมายขนาดไหนกับตัวคุณคุณเรียนไป หรือว่าทำงานไปทำไมแล้วมันตรงกับจุดประสงค์ของชีวิตคุณหรือเปล่ามันตรงกับสิ่งที่คุณเกิดมาเพื่อที่จะทำมันหรือเปล่าแล้วผมบอกได้เลยนะถ้าคุณหาสิ่งนี้เจอจูนสิ่งนี้เจอชีวิตของคุณโคตรจะมีความสุขแล้วคุณจะใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างมีความหมายและมันจะเป็นเรื่องที่เวลาคุณทำสิ่งที่ตรงกับความหมายชีวิตของคุณนะเงินตามมาด้วยเราจะทำงานแบบมีความสุขแล้วเงินจะตามมาแบบ มหาศาลอ่ะผมการันตีเรื่องนี้เพราะอะไร เพราะว่าผมทำเรื่องนี้มา ผมศึกษาเรื่องแบบนี้มาตลอดชีวิตนะครับ แล้วก็สอน คือตัวเองทำได้ผลด้วย แล้วก็สอนคนอื่น แล้วคนอื่นก็ได้ผลด้วย ผมเคยทำคอร์สหนึ่งเนี่ยชื่อว่าหาตัวคุณให้พบ แล้วจบที่ Passive income หมายความว่าอะไร หาตัวคุณ คุณจะต้องเข้าใจว่าตกลงจุดประสงค์ของชีวิตฉันคืออะไร แล้วต้องหาอาชีพที่มาตอบโจทย์อันนั้น แล้วก็ได้เป็นรายได้ที่เป็น passive income คือได้เงินเข้ามาตลอดเวลา นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกินฝันนะครับ ผมสอนคนมาเยอะมาก แล้วเขาได้แบบนี้กันจริง ๆ เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากของยุคนี้นะครับ ถ้าคุณเข้าใจกระแสของโลก คุณเข้าใจการค้นหาตัวเองอย่างเป็นศาสตร์ สิ่งที่ผมสอนมันเป็นวิทยาศาสตร์ ซึ่งผมได้ศึกษามาตลอดชีวิตจากกับจิตวิทยาจากหนังสือต่างๆ จากคอร์สต่างๆ ที่ผมเคยเรียนมาในต่างประเทศนะครับ ผมเลยเอามาแชร์ให้พวกคุณ สนใจคอร์สนี้นะครับ ติดต่อได้ใน inbox ของผมเพื่อได้รับราคาพิเศษนะครับ คอร์สชื่อว่าหาตัวคุณให้พบ แล้วจบที่ Passive Income ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ